ค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนและก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ก็ขอวันนี้เป็นวันต้นสัปดาห์วันจันทร์แรกแล้วก็เป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะคะตอนนี้ก็ แต่หยุดก็เหมือนไม่หยุดนะคะในสถานการณ์ที่การระบาดรุนแรงของโควิดระลอกที่3ในกรุงเทพมหานครหลายคนก็เลือกวิถีทางที่จะ work from home อยู่ที่บ้านนะคะวันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยมีประเด็นที่จะแถลงทั้งในเรื่องของความห่วงใยและเรื่องของภาพรวมในสถานการณ์โควิดและการออกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับประเด็นแรกในการแถลงวันนี้ค่ะพรรคเพื่อไทยมีท่าทีต่อเรื่องของความห่วงใยสำหรับแผนการฉีดวัคซีนของรัฐบาลที่กำลังดำเนินการอยู่ค่ะ จากตัวเลขที่เปิดเผยเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะรัฐบาลเนี่ยได้เปิดให้ประชาชนเนี่ยลงทะเบียนการฉีดวัคซีนในกลุ่มคนที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไปและในกลุ่ม โรคที่มีความเสี่ยง7โรคตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาที่ผ่านมาปรากฏว่ายอดของการลงทะเบียนนั้นนะคะปัจจุบันเนี่ยมียอดผู้ลงทะเบียนเพียง 1.5 ล้านล้านคนเท่านั้นค่ะ แต่ห่างจากเป้าหมายที่ตั้งไว้คือ 16 ล้านคนมากค่ะสะท้อนให้เห็นค่ะว่าแผนการดำเนินการลงทะเบียนในการฉีดวัคซีนของรัฐบาลในครั้งนี้นะคะ สอบตกและก็ล้มเหลวค่ะเพราะรัฐบาลไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ค่ะปัญหาอย่างหนึ่งที่เรามองเห็นก็คือรัฐบาลมีความบกพร่องในการสื่อสารและทำความเข้าใจถึงประสิทธิภาพและผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นกับประชาชนค่ะ ทั้งนี้นะคะหากรัฐบาลจะมีเป้าหมายเร่งให้การฉีดวัคซีนให้ได้ผลมากที่สุด100 ล้านโดสดังที่รัฐบาลกล่าวอ้างนะคะรัฐบาลควรจะไม่ทำให้เรื่องนี้เป็นเพียงภาพฝันรัฐบาล อย่าลืมนะคะว่าวันนี้อัตราการฉีดวัคซีนของรัฐบาลเนี่ยถ้าจะต้องครอบคลุมปัจจุบันการฉีดวัคซีนของรัฐบาลเนี่ยฉีดได้เพียงวันละ 2,300 กว่ารายเท่านั้นณตัวเลขปัจจุบันของการฉีดถ้าจะครอบคลุม100 ล้านโดสภายในสิ้นปีเนี่ยเราต้องใช้เวลาถึง115 ปีค่ะ แต่ถ้ารัฐบาลสามารถอยากฉีดให้ทัน100 ล้านโดสภายในสิ้นปีภายในวันพรุ่งนี้รัฐบาลต้องเร่งอัตราการฉีดวัคซีนถึง 410,000 โดสต่อวันซึ่งสิ่งเหล่านี้ภาพฝันเรื่องของ100 ล้านโดสก่อนสิ้นปีคงจะเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากแต่สิ่งที่รัฐบาลควรเร่งดำเนินการและปรับเปลี่ยนก็คืออย่างแรกค่ะรัฐบาลต้องเปลี่ยนแผนการลงทะเบียนวัคซีนใหม่ค่ะโดยเปิดให้บุคคลทั่วไปและประชาชนทั่วไปที่มีความพร้อมและความสมัครใจในการขอรับการฉีดวัคซีนค่ะ ไม่ต้องจำกัดกลุ่มอายุและกลุ่มโรคค่ะโดยเปิดให้คนที่มีความพร้อมลงทะเบียนฉีดได้เลยอันที่สองค่ะรัฐ ควรจะฉีดให้กับกลุ่มอาชีพบริการหรือ Active User ค่ะ กลุ่มที่พบปะกับคนในเมือง และเป็นผู้ขนส่งคนต่างๆ วัคซีนกับคนกลุ่มนี้ควรได้รับก่อน ไม่ว่าจะเป็นคนขับรถแท็กซี่ วินมอเตอร์ไซค์ รถตุ๊กตุ๊ก รถขนส่งสาธารณะ หรือแม้แต่คนส่งอาหารต่างๆ ทั้ง Grab Food Panda แล้วก็ไลน์ต่างๆ กลุ่มเหล่านี้รัฐควรให้วัคซีนทันทีค่ะ เพราะเป็นกลุ่มที่มีโอกาสพบปะและสัมผัสกับประชาชนค่ะ อันที่3ค่ะ รัฐควรเร่งสืบสวนหาอาการข้างเคียงของวัคซีนค่ะ วันนี้ความกลัวอย่างหนึ่งที่ทำให้คนไม่กล้าฉีดวัคซีนก็คือความกลัวจากข่าวรายวันที่เกิดขึ้นจากผลข้างเคียงของวัคซีน วันนี้รัฐบาลยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของเปอร์เซ็นต์ของผู้ที่รับผลข้างเคียง เมื่อเทียบกับอัตราการฉีดของคนที่ได้รับวัคซีนไปแล้ว ว่ามีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ เพื่อยืนยันความมั่นใจให้กับประชาชนรับทราบว่าผู้ได้รับผลของวัคซีนที่มีอาการข้างเคียงน้อยมากเพียงใด และอันสุดท้ายค่ะ ข้อที่4 รัฐควรสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนด้วยการจูงใจค่ะ ในกรณีที่มีการฉีดวัคซีนแล้วเสียชีวิต การเพิ่มแรงจูงใจด้วยเงินชดเชยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะ เพราะในต่างประเทศค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าวัคซีนที่ฉีดจะไม่มีอันตรายถึงแก่ชีวิต ได้จ่ายเงินในการชดเชยหลังเสียชีวิตหลังการฉีดวัคซีนเป็นจำนวนมาก ยกตัวอย่างเช่นมาเลเซียค่ะ จ่ายชดเชยให้ผู้ที่เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนถึง 3.7 ล้านบาท ในขณะที่สิงคโปร์นะคะ จ่ายชดเชยให้กับผู้เสียชีวิตจากการฉีดวัคซีน 5.2 ล้านบาท แต่ไทยค่ะ จ่ายไม่เกิน 400,000 บาท ดังนั้นนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ การระบาด รัฐเนี่ยไม่สามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนได้ในทุกมิติในการแก้ไขปัญหาค่ะ การรับมือการระบาดจึงไม่แปลกใจนะคะ ที่วันนี้ค่ะ ประชาชนหลายๆคนเริ่มคิดที่จะทยอยแล้วก็ซื้อทัวร์เดินทางที่จะไปฉีดวัคซีนในต่างประเทศ เพื่อให้มีทางเลือกในการฉีดวัคซีนยี่ห้ออื่นมากขึ้นค่ะ ดังนั้นสิ่งที่รัฐต้องเร่งดำเนินการและปรับแผน เพราะเป้าหมายของการฉีดวัคซีน คือการสร้าง herd immunity ภูมิคุ้มกันหมู่ ดังนั้นใครพร้อมฉีดรัฐควรฉีดให้ก่อนค่ะ ขณะที่หลายประเทศในต่างประเทศตอนนี้กำลังกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ ดังนั้นเป้าที่ตั้งไว้ค่ะของรัฐบาล 100 ล้านโดสนะคะ ถ้าไม่เป็นเพียงภาพฝันรัฐบาลควรปรับแผนการฉีดวัคซีนค่ะ อันนี้เป็นท่าทีของพรรคเพื่อไทยต่อข้อเสนอและความห่วงใยเรื่องแผนการฉีดวัคซีนของรัฐบาลค่ะ ลำดับถัดไปค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมีท่านวิชาญซึ่งเป็นประธานกรุงเทพมหานครโซน 3 ค่ะ จะมารายงานสถานการณ์การดำเนินงานของพรรคเพื่อไทยในภาพรวมพร้อมรายละเอียดต่างๆ ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ ในส่วนของประเด็นนะครับ ที่ทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยได้มีการส่ง ตัวแทนนะฮะก็คือผู้สมัครของพรรคเพื่อไทยลงไปพบปะเยี่ยมเยียน ชาวบ้านในเขตกรุงเทพมหานคร ก็คือตัวแทนผู้สมัครสกนะฮะ ได้เห็นแล้วก็สะท้อนภาพออกมาหลังจากที่กรุงเทพมหานครเนี่ย ประสบปัญหา จากจำนวนสถิติเนี่ยอย่างผลสรุปในวันนี้นะฮะ ที่ออกมาเนี่ยก็คือผลของเมื่อวานนี้ คือ 1,630 รายเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าตัวเลขเนี่ยของประเทศเนี่ยสูงขึ้นตลอดแต่ในตัวเลขดังกล่าวเนี่ย ในกรุงเทพเนี่ย ตามสถิตินะครับออกมาว่าสปคเนี่ยแจ้งว่า980 รายเนี่ยอยู่ในกรุงเทพนะครับซึ่งตอบได้เลยว่า ตัวเลขต่างๆเนี่ยของคนกรุงเทพที่ประสบปัญหาเนี่ย แต่ละวันเนี่ยสูงมากขึ้นแสดงถึงการดำเนินการจัดการนะครับในส่วนของภาครัฐเนี่ย ไม่ได้เป็นไปตามเป้า แต่มีตัวเลขสะสมเพิ่มขึ้นมาในจังหวัดก็คือกรุงเทพมหานคร ดังนั้น พรรคเพื่อไทยเองเนี่ย จึงมีรายละเอียดของแต่ละสัปดาห์ นะครับมาแจ้งแถลงว่า กลุ่มพวกเราเนี่ย <coughs> ลงไปเจออะไรบ้าง อันแรกเนี่ยครับผมขออนุญาตสรุปว่า เราได้ลงพื้นที่แจกอุปกรณ์นะฮะเพื่อป้องกันตัวเองทั้ง แมสแอลกอฮอล์เจลล้างมือถุงยังชีพเนี่ย ที่ทำไปในสัปดาห์นี้นะฮะก็คือ7วันที่ผ่านมาเนี่ยจากวันจันทร์ที่เราแถลงข่าวมาเนี่ย152 ครั้งในชุมชน แล้วก็ฉีดพ่นน้ำยาโควิดฆ่าเชื้อนะครับในสถานที่ทั้งในส่วนราชการชุมชนต่างๆนะครับ จำนวน114 ครั้ง ประสานงานช่วยเหลือนะครับเกี่ยวกับเรื่องโควิดติดต่อ นำส่งตัวกลุ่มเสี่ยงต่างๆนะฮะ76 ครั้ง จะเห็นว่าสถิติ ที่เราประเมินมาเนี่ยนะครับมันยังเป็นตัวเลขที่สูงซึ่งครั้งที่แล้วบอกแล้วนะครับว่า ในส่วนของศูนย์นะฮะสบคเนี่ยบอกว่าตัวเลขที่น่าเป็นห่วงของกรุงเทพเนี่ยจะต้องพยายามลดให้เหลือต่ำกว่า400 คนหรือ400 รายที่ติดโควิดเนี่ยไม่งั้นเตียงของผู้ป่วยต่างๆหรือ โรงพยาบาลสนามจะไม่มีที่ให้ เข้าไปเก็บยอดสะสมนะครับต่างๆได้ ดังนั้น วันนี้เนี่ยทางพรรคเพื่อไทยมีข้อเสนอแนะให้รัฐบาล และโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครเนี่ย ได้ดำเนินการตามนี้นะครับ หนึ่งเนี่ยรัฐควรที่จะดำเนินการนะครับ กับผู้ที่ติดเชื้อโควิดนะครับในขณะนี้เนี่ย จะต้องนำผู้ป่วยเนี่ย ออกไปอยู่ที่โรงพยาบาลหรือสถานที่ที่กักกัน แต่ส่วนกลุ่มเสี่ยงเนี่ย แนะนำว่าควรจะคัดออกจากชุมชนไปเลยเพราะกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้คือผู้ใกล้ชิด เอาไปนะครับไปกักหรือไปอยู่ในสถานที่ที่จัดให้เนี่ย14 วันตามข้อกำหนด ไม่งั้นเขาก็จะอยู่ในชุมชน แล้วเขาก็ยังมีชีวิตที่จะต้องเดินออกไปติดต่อประสาน เมื่อวานนี้ผมไปแจกมอบนะครับ โทรศัพท์ติดต่อเข้าไปว่าอยู่บ้านหรือเปล่าออกไปจ่าย ค่าของซื้อของซื้ออะไร แสดงว่าในช่วง14 วันที่กักตัวเนี่ยเขาไม่ได้กักตัวอยู่ แต่บางคนอยู่บางคนไม่อยู่อันนี้แหละครับจะเป็นพาหะอันแรกนะฮะควรจะจัดสถานที่ให้และแยกออกมาเลย ส่วนที่สองคือกรุงเทพมหานคร ควรจะให้อำนาจเนี่ย นะครับให้อำนาจกับผู้อำนวยการเขตเนี่ย ในการบูรณาการเลยแต่ละเขตเพราะว่าผู้อำนวยการเขตคือตัวแทนของผู้ว่า แล้วประสานงานติดต่อกับส่วนราชการต่างๆ โดย มีอำนาจเบ็ดเสร็จนะครับในการ จะล็อกดาวน์สมมติว่ามีปัญหาในเขต มีนบุรี ผู้อำนวยการเขตเนี่ยจะต้องสามารถกำหนดได้เลยว่าทิศทางจะทำไงกับคนในจำนวน พื้นที่ อาจจะบอกว่าในเขตมีนบุรีเป็นเขตล็อกดาวน์ ห้ามคนเข้าออกจุดผ่านต่างๆหรือดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งในการฉีดวัคซีนทั้งในการนำเสนอสิ่งต่างๆคือให้อำนาจเข้าไปเลยไม่ต้องไปรวมศูนย์อยู่ที่กรุงเทพมหานคร คนไหนต้องเก็บตัวคนไหนจะต้องกักตัวคนไหนนะครับบ้านไหนจะต้องดำเนินการอย่างไร ต้องให้ดำเนินการนะฮะเป็นเขตไปไม่งั้นจะเหมือนกับคลองเตย ที่ทางผู้อำนวยการเขตเนี่ย ในส่วนหนึ่งนะครับ บอกว่าไปแจก บัตรคิวต่างๆให้ไปฉีด นะครับก็มีปัญหาในส่วนของชุมชนเพราะมันจะต้องไป ประสานกับผู้ว่าประสานกับ สำนักต่างๆดังนั้นผลักดันให้สำนักงานเขตเนี่ยเป็น center ไปเลยนะครับมันจะได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด ส่วนที่3ก็คือ รัฐโดยกรุงนะครับรัฐโดยกรุงเทพมหานครเนี่ยควรกำหนดการฉีดวัคซีนเนี่ย ที่เมื่อกี้เนี่ยครับท่านโฆษกบอกไปแล้วว่าการกำหนดแผนหรือการดำเนินการเนี่ยต้องชัดเจนกรุงเทพมหานครบอกว่าจะฉีดวันหนึ่งนะครับคน5 ล้านคน บอกว่าจะทำตัวเลขให้อยู่ภายใน3 เดือนไม่เกิน4 เดือนเนี่ยต้องฉีดวันละ 50,000 เข็ม แต่ในจำนวนนี้ ถามว่าจะทำอย่างไรเพราะมีคนเนี่ยที่ถามเข้ามาว่า ถ้าฉีดเป็นรายคนได้2 คนเนี่ยฮะ ในบ้านหนึ่ง แต่ทั้งบ้านมี5คนเนี่ย เพราะฉะนั้น ก็กลับไปที่โจทย์เก่านะฮะถ้าเขตเป็นคนจัดบอกฉีดยกบ้านไปเลยมันจะได้หมดปัญหา หรือในส่วนของภาครัฐเอง ผมได้รับคำถามจากการประปาการไฟฟ้าว่า จะมีแผนถึงกลุ่มเหล่านี้ได้ไง นะครับว่าจะดำเนินการฉีดได้เมื่อไหร่ กลุ่มเหล่านี้เป็นรัฐวิสาหกิจเขามีเงินฮะ เขามีเงินถ้าเกิดกทมบอกว่าไม่ได้หรือรัฐบอกไม่ได้เขาจะได้หาวัคซีนทางเลือก เขาเป็นรัฐวิสาหกิจเขาสามารถนำเงินของเขามาช่วยเหลือดูแล คนที่ อยู่ในรัฐวิสาหกิจของเขาเอง อันนี้เนี่ย ก็เหมือนกับเป็นวัคซีนทางเลือกที่ต่างฝ่ายต่างกังวลก็จะต้องดูแลคนของตัวเองแต่ถ้าคอยวัคซีนอย่างเดียวนะครับก็คงจะยุ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ตัวแทนของโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยพร้อมที่จะนำวัคซีนเข้า แต่ติดอยู่ที่ว่าระบบกลไกของทางภาครัฐเนี่ยขออนุญาตนะครับผมเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขถ้ามี กำหนดกฎเกณฑ์แล้วก็ เป็นการเร่งด่วนเนี่ยวัคซีนทุกตัวที่เขาใช้อยู่ในโลกใบนี้เนี่ยสามารถนำเข้าได้อย่าง อิสระแต่ถ้าผ่านรัฐเนี่ยมีกระบวนการที่ยุ่งยากปลดล็อกอย.เถอะครับ ถ้าขืนเป็นอย่างนี้เนี่ย สุ่มเสี่ยงและอาจจะมีภาวะ นะครับการติดเชื้อในระบบที่เราทำอยู่เนี่ยนะฮะ อันนั้นเป็นเรื่องของนโยบายไม่ใช่เป็นเรื่องของฝ่ายปฏิบัตินะฮะ รวมถึงที่เมื่อกี้ท่านโฆษกแจ้งไปนะกลุ่มวินมอไซค์แท็กซี่ต่างๆเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงแม้กระทั่งพระนะฮะพระบอกเลยว่า ไปเดินบิณฑบาตเนี่ยเป็นกิจของสงฆ์ห้ามไม่ได้ แต่วันนี้พระเนี่ยกังวลฮะจะต้องสัมผัสอยู่ใกล้ชิด ก็ควรจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่รัฐต้องให้ความสำคัญนะครับ ข้อที่4กรุงเทพมหานครเนี่ย ควรจะมีการนะครับ ถ้าพบหรือเจอ คนที่ ติดเชื้อเนี่ย ควรจะคัดกรองนะครับหรือปิดกั้นชุมชนไปเลย เช่นชุมชนคลองเตยเนี่ยอย่างที่ทำอยู่เนี่ยล็อกดาวน์ ไม่อนุญาตให้คนข้างนอกข้างใน จะต้องประกาศติดเลยว่าเป็นพื้นที่สุ่มเสี่ยง แล้วคัดนะครับที่ผมนำเรียนเมื่อกี้เนี่ยฮะคัดคน ที่ป่วยไปอยู่กับคนที่อยู่ในบ้านที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยกักกันออกไปข้างนอก นะครับกลุ่มที่ยังไม่พบเชื้อหรือไม่ปรากฏเนี่ยก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ในนั้นได้นะครับคัดออกไปเลยครับแต่ควรจะต้องมีการล็อกดาวน์ให้ดีครับเพราะว่ามันอันตรายมากในตรงนี้อันนี้เป็นวิธีการสกัดกั้นนะครับ ตัวอย่างเช่นนะครับ คลองเตยนะครับ ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่จากไม่กี่คนและพรรคเองก็เตือนมาตั้งแต่แรกเพราะพบเจอเพราะมันมีอัตราสูงแต่การดูแลเป็นข่าวต้องเป็น2 อาทิตย์ ทางภาครัฐเองโดยกรุงเทพมหานครเองนะครับฝ่ายบริหารเองก็อาจจะให้ความสำคัญ น้อยว่าน่าจะเอาอยู่ได้ นะครับก็เลยไม่ได้ดำเนินการแต่วันนี้เนี่ยเราจะมีเคสตัวอย่าง ซึ่งเริ่มจะติดขาส่อเขาคล้ายกับ ของคลองเตย ในเขตราชเทวีเดี๋ยวจะให้ตัวแทนคุณทัดดาวซึ่งดูแลพื้นที่เนี่ยอธิบายต่อนะครับ หรือในส่วนของเขตดอนเมืองเขตบางเขน ซึ่งขณะนี้เนี่ยเขาไม่มั่นใจครับอยากจะให้ล็อกดาวน์ปิด พื้นที่ชุมชนแล้วก็คัดกรองคนออกไปเขามีเอกสารนะครับจากชุมชนเหล่านี้และมีตัวเลขที่สอเขาสถิติหรือตัวเลขจะสูงขึ้น แล้วยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งครับในเขตวังทองหลางนะครับคุณตัวแทนคือคุณอนุรักษ์เนี่ย ซึ่ง มีประชาชนนะครับพ่อแม่ลูก มีลูกคนเดียวที่ไม่ติดแต่ไม่มีคนเข้าไปดูแลก็อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะสะท้อนภาพให้เห็นนะครับ อีกกรณีหนึ่งขออนุญาตใช้คำว่าเป็นการติดตามและเร่งรัดภารกิจของกรุงเทพมหานครในการดำเนินการที่พรรคเพื่อไทยเองเนี่ยนะครับภาคกทมเนี่ยได้แถลงข่าวไป2 ครั้งแล้วนะฮะแต่ยังถือว่า มีการปฏิบัติน้อยมากและให้ความสำคัญในเรื่องที่เรานำเสนอเนี่ย แทบจะมีน้ำหนักน้อยนะครับอันแรกคือเราบอกกล่าวนะครับว่า ในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ย หรือส่วนของภาครัฐที่ไปเที่ยว นะครับ ใช้ในกลุ่มต่างๆโดยเฉพาะวัดเนี่ยเขาแจ้งมาครับว่า เขาเองเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ฌาปนกิจศพ ของผู้ป่วย โดยเร็ว เราแถลงไปแล้วครับว่าอุปกรณ์เนี่ยไม่ได้ให้เลย วัด <coughs> ก็สะท้อนภาพมา บอกให้บอกอีกครั้งครับเสื้อ PPE หน้ากาก N95 เจลอุปกรณ์ต่างๆรวมถึงผู้เชี่ยวชาญ ที่จะต้องมาดูสอดส่องในการปฏิบัติงานของวัดเนี่ย เราไม่ได้มีการดำเนินการเลย นะครับก็ฝากหน่อยนะครับส่วนที่สองก็คือว่ากลุ่มจิตอาสาอสสมูลนิธิ คนที่ทำงานต่างๆเนี่ย เขาจะต้องลงไปพบปะเนี่ย เราไม่มีอาวุธให้ครับ อุปกรณ์ต่างๆที่ผมกล่าวมาเนี่ย ถ้าไม่มีเนี่ยแนะนำว่าเงินกองทุน 1,500 ล้านของสปสช.ที่อุดหนุนให้กรุงเทพมหานครเนี่ยใช้ไปเลยครับ อีกข้อหนึ่ง กรุงเทพมหานครนะครับ ควรที่จะเร่ง เข้าไปดูคนพิการคนติดเตียง หรือคนที่ อยู่ตามบ้านเนี่ย ตอนนี้ มีผู้ติดนะครับพวกเด็กดาว คนต่างๆแนวนี้ น้อยมาก ฉะนั้น กรุงเทพมหานครต้องประสานกลุ่มงานที่เกี่ยวข้องเพราะมันเยอะมากครับ ติดแล้วก็เป็นข่าวอยู่ตลอด สุดท้ายนะครับ ถ้า บ้านไหน <coughs> พบเชื้อนะครับโทษนะฮะ พบเชื้อ แล้วนำผู้ป่วยออกเนี่ยควรจะเร่งฉีด วัคซีนฆ่าเชื้อโควิด ทำไปครั้งเดียวเลยครับถ้าไม่ทำเนี่ย นะครับจะเป็นภาระกับคนที่จะมานั่งเก็บงานอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนให้เห็นเดี๋ยวผมขออนุญาตเชิญคุณทัดดาวนะฮะ ขอบคุณครับ
ค่ะทัดดาวตั้งตรงเจริญนะคะว่าที่ผู้สมัครสกเขตราชเทวีค่ะ วันนี้นะคะดาวก็ได้มีหนังสือแสดงเจตจำนงนะคะเพื่อขอความอนุเคราะห์จากประธานชุมชนริมคลองสามเสนผ่านทางดาวมายังพรรคเพื่อไทยค่ะเพื่อขอความอนุเคราะห์ใจความสำคัญในหนังสือนะคะมีดังนี้ค่ะ เรื่องขอความช่วยเหลือให้มีรถตรวจเชื้อโควิด -19 มาบริการตรวจคัดกรองเชื้อบริเวณหน้าชุมชน ชุมชนริมคลองสามเสนเป็นชุมชนที่มีความหนาแน่นมีประชากรอยู่เกือบ 3,000 คนมีบ้านทั้งหมด 382 หลังคาเรือนมีผู้พิการ 15 คนมีผู้สูงอายุเกือบ100 คนชุมชนมีความแออัดสูงบางครอบครัวอยู่กัน 15 ชีวิตใน1หลังคาเรือนขณะนี้มีผู้ป่วยยืนยันแล้ว 15 คนมีผู้กักตัวอยู่ 45 คนและผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหลักร้อยคนอยากขอความอนุเคราะห์พรรคเพื่อไทยประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้นำรถตรวจคัดกรองเชื้อมาตรวจที่บริเวณชุมชนเพื่อลดการกระจายหรือแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จึงเรียนมาเพื่อขอความอนุเคราะห์นายเดชาวัฒน์เนียงแจ่มประธานชุมชนค่ะ ชุมชนริมคลองสามเสนนะคะเป็นชุมชนที่มีขนาดใหญ่มีความหนาแน่นเป็นอันดับต้นๆของเขตราชเทวี มีประชากรอยู่เกือบ 3,000 คนมีบ้านทั้งหมด 382 หลังคาเรือนชุมชนเป็นทางยาว 800 เมตรมีทางเข้าออกหลักแค่2ทางค่ะคือสุดทางของทั้งสองฝั่งถนนชุมชน ถนนหลักกว้างแค่เมตรนิดๆมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถที่จะสวนทางกันได้นะคะซอยย่อยแคบมากค่ะมอเตอร์ไซค์ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลย ตอนนี้ชุมชนมีความตึงเครียดสูงค่ะมีผู้ป่วยที่ยืนยันแล้วทั้งหมด 15 คน 14 รายอยู่ในโรงพยาบาลค่ะและอีก1รายเนี่ยรักษาหายกลับบ้านได้แล้วแต่ยังมีคนที่ต้องกักตัวอยู่ 45 คนและมีคนที่มีความเสี่ยงสูงอีกหลักร้อยคนค่ะ ชุมชนมีอาสาจัดตั้งจุดคัดกรองนำโดยนายสมนึกทับน้อยค่ะอดีตประธานชุมชนและมีการทำครัวกลางแจกจ่ายอาหารให้กับบ้านที่จะต้องถูกกักตัวอยู่จำนวนวันละ 80 กล่องต่อวันค่ะ มีคนในชุมชนเนี่ยให้ความร่วมมือแล้วก็เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งค่ะมีการสร้างระบบในการดูแลกันในยามคับขันค่ะแต่ด้วยความที่ชุมชนเป็นชุมชนที่มีความหนาแน่นมากจึงทำให้มียอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นในทุกๆวันค่ะ ในช่วงบ่ายของเมื่อวานดาวได้เข้าไปและมีรถกู้ภัยมารับผู้ป่วยเข้าไปรับรักษาตัวที่โรงพยาบาลถึง2คนและอีก1คนยังรอรถพยาบาลอีกชุดมารับค่ะ ภาพการเข้าไปในชุมชนของริมคลองสามเสนเมื่อวานนะคะต่างจากทุกๆครั้ง เพราะปกติแล้วทุกวันอาทิตย์ประตูบ้านจะเปิดออกทั้งสองฝั่งค่ะจะมีเด็กวิ่งเล่นกันทั่วทุกชุมชนค่ะแต่ภาพเมื่อวานคือเงียบมากบ้านส่วนใหญ่ถูกปิด เด็กไม่มีใครวิ่งเล่นสักคนสีหน้าแววตาของพี่น้องประชาชนให้ความแสดงความกังวลและทุกคนอยู่กันอย่างหวาดกลัวค่ะ เมื่อวานกู้ภัยได้เข้าไปรับตัวผู้ป่วยนะคะบางคนถึงกับร้องไห้ค่ะ เพราะทนสภาพความหดหู่ของในชุมชนไม่ไหวนะคะ ดาวอยากจะขอใช้พื้นที่ตรงนี้ ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองฝ่ายรัฐบาล วันนี้ประชาชนเดือดร้อนและต้องการที่จะได้รับความช่วยเหลือพวกเขาต้องการปูพรมเชิงรุกในพื้นที่ชุมชน ทั่วทุกชุมชนในกรุงเทพมหานคร รัฐบาลควรจัดทีมแพทย์เฉพาะกิจเข้ามาตรวจสอบและตรวจคัดกรองเชื้อของผู้ป่วยและแยกตัวจากผู้ที่ไม่ป่วยออกจากกันเพื่อป้องกันการระบาดของโควิด -19 อย่างเร่งด่วนค่ะลำพังปัญหาปากท้อง ของคนในชุมชนก็หนักพอแล้วค่ะ บางคน เรื่องการเจ็บป่วย ถึงแก่ชีวิตมันไม่สามารถที่จะนิ่งนอนใจได้นะคะและปล่อยให้อยู่ในสภาพนี้ต่อไปไม่ได้ ยังไงเราขอนะคะขอให้ เห็นแก่คนในชุมชน เห็นแก่คนทุกๆคนในประเทศไทยนี้ด้วยค่ะอยากให้รัฐบาลเข้ามาแก้ไขเร่งด่วนค่ะขอบคุณค่ะ
ครับอนุรักษ์เลิศวัฒนาไพบูลย์ครับว่าที่ผู้สมัครสกพรรคเพื่อไทยครับแขวงวังทองหลางครับผม เนื่องจากเมื่อวานนะครับผมมี case study ที่น่าเป็นห่วงมากครับก็คือว่า ในครอบครัวเนี่ยมีคุณตาคุณยายคุณแม่แล้วก็พี่ชายนะครับแล้วก็ตัวน้องเองนะครับได้ไปตรวจเชื้อนะครับแล้วคราวนี้ทั้ง4คนเนี่ยเป็น ผลตรวจออกมาว่าเป็นโควิดนะครับแต่มีแค่น้องผู้หญิง คนเล็กนะครับที่ตรวจแล้วไม่พบเชื้อนะครับซึ่งน้องอายุ14ปี ทางคุณแม่เองเนี่ยได้ไม่รู้จะโทรไปพึ่งใครหน่วยงานไหนนะครับได้โทรมาหาผมตอนประมาณ 3 ทุ่มของวันที่8ว่าจะทำยังไงดีผมบอกว่าเดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยทางคุณแม่ ไปดำเนินการรักษาตัวแล้วก็ทางผมเองแล้วก็ตามนโยบายของทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยให้เราลงไปดูแลประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะครับเรา ผมเองได้เอาถุงยังชีพของพรรคเนี่ยไปมอบให้แล้วก็ได้รับปากกับคุณแม่ไว้ว่า ผมเนี่ยจะดูแลน้องจนกว่าเรื่องอาหารการกินนะครับจนกว่าคุณแม่เนี่ยจะออกมาจากการได้รับรักษานะครับก็ฝากถึงทางรัฐบาลครับว่าถ้าเกิดวัคซีนเนี่ยยังไม่มีปริมาณเพียงพอที่จะ มาฉีดให้กับประชาชนได้ผมว่าส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือ การคัดกรองครับ เพราะถ้าไม่มีการคัดกรองเนี่ยประชาชนที่รับเชื้อไปแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหรือไม่เป็นเนี่ย ทุกวันนี้เนี่ยในพื้นที่ผมเนี่ยไม่มีการลดลงเลยครับของผู้ติดเชื้อครับยิ่งในชุมชนยิ่งมีทวียิ่งมีประชากรที่เป็นโควิดค่อนข้างมากครับก็เลยอยากจะฝากทางรัฐบาลว่า ถ้าวัคซีนยังไม่เพียงพอต่อประชากรแล้ว หรือยังไม่ทันต่อการฉีดแล้วผมอยากให้มีการคัดกรองให้ได้มากกว่านี้ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ นั่นเป็นภาพรวมนะคะต่อความห่วงใยของพรรคเพื่อไทยต่อสถานการณ์การระบาดโควิดระลอกที่3ค่ะข้อเสนอหลายข้อที่พรรคเพื่อไทยนำเสนอในวันนี้นะคะหวังว่าจะเป็นเสียงสะท้อนไปถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องและรัฐบาลค่ะเพื่อให้ปรับเปลี่ยนแผนงานสอดรับกับสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะถ้าสื่อมวลชนไม่มีคำถามใดๆค่ะขอปิดการแถลงข่าวและแถลงการของพรรคเพื่อไทยแต่เพียงเท่านี้ค่ะวันนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ